เก้า วิธีง่ายๆ ลดกรดไหลย้อน หลายคนก็คงจะรู้จักกันดีกับโรคนี้นะครับ โรคกรดไหลย้อน วันนี้เลยนำวิธีในการที่จะลดภาวะของกรดไหลย้อน ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งยาครับ กรดไหลย้อนก็ถือว่าเป็นอาการที่ทำให้เราทรมานนะครับ แล้วก็อยากจะหายจากโรคนี้ เพราะว่าทำให้ทั้งนอนไม่หลับทำให้รับประทานก็ลำบาก มีอาการแสบร้อนกลางอก เรอบ่อย กลืนลำบาก มีเสมหะ หรือไอบ่อยๆ คลื่นไส้อาเจียนต่างๆ ซึ่งการรักษาโดยปกติก็คือต้องพบแพทย์แล้วก็รับยามารับประทาน ซึ่งเราสามารถที่จะลดอาการของโรคกรดไหลย้อนได้โดยไม่ต้องพึ่งยาก็ได้นะครับ เพราะว่าวิธีการเหล่านี้เป็นวิธีการที่จะช่วยในการลดภาวะของกรดไหลย้อนได้กับ เก้า วิธีง่ายๆ ลดกรดไหลย้อนนั่นเอง ซึ่งวิธีการที่กล่าวต่อไปนี้ก็คือเป็นวิธีสำหรับอาการที่ยังไม่หนักมากกันนะครับ ก็สามารถที่จะลดอาการเหล่านี้ได้ ข้อแรกเลย ข้อแรกนะครับ ก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารบางประเภท อาหารบางประเภทที่ทำให้เกิดภาวะของโรคกรดไหลย้อน ก็คือ แอลกอฮอล์ ช็อกโกแลต ชา กาแฟ กระเทียม หอม มะเขือเทศ อาหารรสจัด อาหารไขมันสูง แล้วก็สาระแหน่นั่นเองหรือมิ้นท์นะครับ อาหารพวกนี้เป็นอาหารที่ทำให้โรคกรดไหลย้อนกำเริบ พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นอาหารพวกนี้แล้ว ถ้าเรามีภาวะของโรคกรดไหลย้อนแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงครับ มีอาหารไขมันสูงด้วยนะ อาหารรสเผ็ดรสจัด มะเขือเทศ หอม กระเทียม กาแฟ ชา ช็อกโกแลต แอลกอฮอล์ สะระแหน่หรือมิ้นท์นะครับ อันนี้เป็นอาหารที่ต้องหลีกเลี่ยง เพราะจะทำให้โรคกรดไหลย้อนกำเริบได้ สอง แบ่งมื้ออาหารย่อยๆ การรับประทานอาหารในปริมาณมากมากในครั้งเดียว หรือการรับประทานอาหารบุฟเฟ่แบบกินไม่อั้นแบบนี้ อาจทำให้อาการของโรคกรดไหลย้อนกำเริบก็เป็นไปได้นะ คุณอาจไม่สามารถรับประทานอาหารหนึ่งมื้อได้เท่าเดิม เช่น จากที่คุณรับประทานอาหาร สามทัพพีต่อมื้อ ก็อาจจะไม่ควรทำอย่างนั้นนะครับ อาจจะถ้าทำแล้วก็อาจจะรู้สึกอึดอัดท้อง แน่นคอ อาหารไม่ย่อย ดังนั้นก็ควรจะแบ่งอาหารออกมารับประทานในแต่ละครั้งให้น้อยลง อาจจะแบ่งจาก สาม มื้อเป็น ห้า มื้อแบบนี้ก็ได้ พูดง่ายๆก็คือกินแต่ละมื้อให้น้อยลง หรือแบ่งมื้ออาหารให้ย่อยๆมากขึ้น กิน สาม ก็อาจจะเป็นกิน ห้า กิน หนึ่ง จานเยอะๆก็อาจจะเหลือครึ่งจานหรือ สามส่วนสี่ ของจานนั่นเองครับ สาม หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลม น้ำน้ำอัดลมนั้นโดยปกติก็จะมี อ่ามีโซดานะครับที่ทำให้เรารู้สึก ซ่าแล้วก็ทำให้คุณเลอออกมาทำให้มีแก๊สในกระเพาะอาหารมากขึ้นแล้วก็ยังส่งน้ำย่อยที่เป็นกรดไปที่หลอดอาหารมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีหรือเป็นโรคกรดไหลย้อนก็ต้องหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลมไปก็จะดีกว่า การไม่ดื่มน้ำอัดลมดื่มน้ำเปล่าแทนยังช่วยได้อีกอย่างนึงนะครับช่วยคุณสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ถ้าเกิดคุณอยู่ในภาวะที่อ้วนด้วย สี่ นั่งยืนตรงๆหลังจากรับประทานอาหารเสร็จ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะครับการนั่งการยืนหลังตรงหลังรับประทานอาหารเสร็จใหม่ๆจะช่วยให้น้ำย่อยในกระเพาะอยู่ในส่วนที่มันควรจะเป็นแล้วก็ไม่ไหลย้อนขึ้นมาที่กลางอกให้รู้สึกแสบแบบนี้นะครับเพราะว่าเรานั่งตรงๆใช่ไหม น้ำต่างๆมันก็ลงไปที่กระเพาะปกติถ้าเกิดเราไปนอนหรือนั่งเอียงๆเอนๆแบบนี้ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ กรดนั้นมันไหลย้อนขึ้นมาทำให้รู้สึกแสบได้นะครับแล้วก็ควรรับประทานอาหารให้เสร็จก่อนที่จะเข้านอนอย่างน้อยสามชั่วโมงด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรารับประทานอาหารแล้วก็ ก่อนเข้านอนสามชั่วโมงอาหารมันก็ย่อยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่กรดจะไหลย้อนก็น้อยลงไปนั่นเอง ห้า ลองเช็คยาที่เราใช้อยู่ครับยาสำหรับคนวัยทองยาต้านโรคซึมเศร้า ไตรไซคลิกนะครับยาแก้ปวดยาแก้อักเสบบางชนิดอาจทำให้กล้ามเนื้อหูรูดหลอดอาหารหย่อนคล้อยลงไปก็ได้ ดังนั้นก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะครับว่า มียาอะไรที่จะอาจจะมีผลต่อโรคกรดไหลย้อนด้วยแบบนี้ หก งดสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่นั้นไม่ดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าเลิกไม่สูบบุหรี่ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะเพราะในสารนิโคตินในบุหรี่อาจทำให้กล้ามเนื้อหูรูดหลอดอาหารหย่อนคล้อยลงน้ำย่อยที่เป็นกรดจึงอาจไหลย้อนไปที่อื่นในร่างกายเช่นหลอดอาหารคอปากได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง เจ็ด ลดน้ำหนัก โดยส่วนใหญ่แล้วครับกรดไหลย้อนมักจะเกิดกับคนที่มีน้ำหนักเกินค่ามาตรฐานหากรู้ตัวว่าน้ำหนักตัวเองนั้นมากเกินแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องลดน้ำหนักเพื่อให้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานและถ้าเกิดเราลดน้ำหนักได้อาการกรดไหลย้อนก็จะดีขึ้นได้ด้วยทั้งนี้ก็ถ้าไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเองควรลดน้ำหนักหรือไม่ก็อาจจะปรึกษาแพทย์ที่เราทำการปรึกษาในเรื่องของโรคกรดไหลย้อนหรือแพทย์ประจำตัวดูก็ได้นะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องลดน้ำหนักหรือเปล่า แต่โดยปกติแล้วคนที่มีภาวะอ้วนจะมีโรคนี้ด้วยมีโอกาสเกิดโรคนี้เพราะฉะนั้นการที่ทำให้น้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งในการที่จะลดภาวะ กรดไหลย้อนได้นั่นเองครับ แปด อย่าเคลื่อนไหวร่างกายเร็วจนเกินไป ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆหลังรับประทานอาหารไปแล้วประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ สามารถลุกขึ้นเดินเล่นเบาๆหลังมื้อ แต่ไม่ควรออกกำลังกายหรือการออกกำลังกายแบบมากเกินไป โดยเฉพาะการวิ่งหนักๆ การก้มๆเงยๆเต้นแอโรบิก หรือการทำท่ากายบริหารต่างๆหลังรับประทานอาหารใหม่ๆนะ เพราะอะไร เพราะอาจจะทำให้กรดมันไหลย้อนขึ้นมาได้นั่นเองครับ เราควรจะนั่งหลังตรงๆ ยืนตรงๆนะครับ ให้ น้ำย่อยต่างๆหรือกรดเนี่ยมันอยู่ลงไปที่ข้างล่าง มีแรงโน้มถ่วงโลกกดลงไปนะ แต่ถ้าเราไปเอนหรือลุกๆขึ้นๆลงๆนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้กรดมันไหลย้อนขึ้นมาได้นั่นเอง แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ นอนหลังพิงหัวเตียง หากใครมีอาการมากเนี่ยก็ ก็อาจจะต้องใช้วิธีนี้นะครับ ซึ่งอาการมากๆไม่สามารถเอนตัวลงนอนราบได้ เพราะกรดอาจจะไหลย้อนมาที่กลางอก ในตอนกลางคืนก็ควรจะนอนหลับในท่า พิงหัวเตียง ให้หัวสูงกว่าเท้าประมาณ หกถึงแปด นิ้ว อย่าลืมเอาหมอนหนุนสะโพกด้วยล่ะ หลับไปหลังไปจนถึงคอให้นอนได้แบบสบายๆนะครับ ควรเลือกหมอนทรงสามเหลี่ยมที่ช่วยหนุนหลังก็จะเป็นการดี แล้วก็เอาหมอนมาวางทับๆกัน แล้วก็นอนเพราะจะได้ จะได้นอนหลับสบาย จะได้สบายทั้งมุมที่นอนแล้วก็สบายกับหลังของเราด้วยนั่นเอง พูดง่ายๆถ้ามีอาการมากๆก็ควรจะนอนให้หัวสูงกว่าเท้าประมาณ หกถึงแปด นิ้ว แต่ก็อย่าลืมเอาหมอนหรือหมอนสามเหลี่ยมเนี่ยมาลองที่บริเวณหลังนะครับ แล้วก็ลองข้างหลังเนี่ยให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายด้วย จะเห็นว่าวิธีการลดภาวะของโรคกรดไหลย้อนหรือ เก้า วิธีง่ายๆ ลดกรดไหลย้อนนั้นก็เป็นวิธีที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนักนะครับ เพราะฉะนั้นลองทำตามวิธีต่างๆเหล่านี้ก่อน แล้วถ้าเกิดมันยังไม่ดีขึ้น หรือยังมีอาการหนักอยู่ เราก็ควรจะไปพบแพทย์ แล้วก็ปรึกษา แล้วก็ใช้วิธีการรักษาที่เหมาะสมเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่า เก้า วิธีง่ายๆ ในการลดกรดไหลย้อนที่กล่าวมาเนี่ยก็คือเป็นวิธีแบบง่ายๆ ในการช่วย ลดความเสี่ยงในการที่จะให้โรคกรดไหลย้อนเป็นน้อยลงหรือเป็นไม่เป็นนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นมากๆแล้วก็ต้องปรึกษาแพทย์แล้วก็รับประทานยา แล้วก็ใช้วิธีเหล่านี้ร่วมด้วยก็อาจจะหายได้อย่างรวดเร็วหรือหายได้นั่นเองครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ เก้า วิธีง่ายๆ ลดกรดไหลย้อน